กลิ่นมะลิแบบ ถ้าใส่ชุดไทยฉีดชุดเนี่ยย่างมากลางคืนนี่ <laughs> ต้องร้อนแน่นอนเลยบ่แม่นบ่แม่น แต่มันหอมหอมแบบ หอมเป็นกลิ่นมะลิ สวัสดีจ้าพี่น้องเป็นจังไดเนาะสำบายดีกันบ่จ้ามื้อนี้เนาะจ้าน้ำก็จะมาเปิดกรุน้ำหอมของน้ำให้เบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่าน้ำเคยสัญญาน้องเพิ่นไว้ว่าอันน้ำสิพาเพิ่นออกไปเบิ่งน้ำหอมเนาะเพิ่นบอกน้ำว่าพี่น้ำพาไปดูน้ำหอมหน่อยค่ะแต่น้ำก็ตอบไปเนาะจ้ะน้ำสัญญาไปแล้วว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะน้ำบ่เคยลืมเนาะจ้ะน้ำสัญญาว่าน้ำจะเฮ็ดวิดีโออย่างให้น้ำบ่เคยลืมเนาะแต่ว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เฮาออกไปช้อปปิ้งเหมือนเมื่อก่อนบ่ได้กะมาเบิ่งกรุน้ำหอมของน้ำก่อนก็แล้วกันเนาะจ้ะมื้อนี้ น้ำก็บ่มีเยอะเท่าใดเนาะมื้อนี้น้ำมีมาให้เบิ่ง7ขวดเนาะจ้ะ7ขวดน้ำก็จะเริ่มจากขวดที่น้ำมักก่อนเนาะ ไปจนถึงขวดที่น้ำบ่มักแล้วก็มี2ขวดถ้าใครอยากได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวน้ำให้ฟรีเลยบ่อันนี้น้ำเว้าเล่นเนาะเพราะมันเปิดแล้วมันถ้าเอาไปให้มันก็จังใดจังใดอยู่โอเคมาเบิ่งขวดแรกกันเลยเนาะจ้ะขวดแรกที่น้ำมักก็คือขวดนี้เนาะจ้ะถ้าน้ำอาบน้ำเสร็จหรือว่าน้ำบ่ได้ไปใดอะ น้ำจะ หยิบขวดนี้มาใส่เลยบ่ต้องคิดบ่ต้องอิหยังเลยนะจ๊ะเพราะว่ามันกลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นน้ำหอมส่วนตัวของน้ำไปละเราที่นี่กลิ่นเนี่ยจะมีคนถามน้ำเป็นประจำนะจ๊ะสมมติว่าน้ำออกไปทำงานออกไปใดก็สร้างน่ะถ้าเวลาคนเดินผ่านน่ะเขาจะถามว่าเฮ้ยน้ำเธอใส่น้ำหอมอิหยังเหรอเธอใส่น้ำหอมอิหยังเหรอจะมีคนถามน้ำเป็นประจำนะจ๊ะแต่สำหรับคนที่บ่ชอบน้ำหอมที่มีกลิ่นออกหวานกลิ่นออก หวานๆเนาะจ๊ะก็จะบ่นี่เนาะแต่ว่าน้ำหอมรุ่นเนี่ยมัน จะหวานออกแบบ คล้ายๆน้ำตาลใหม่เลยนะแต่แบบ หวานมากหวานแบบถ้าเป็นแต่งตัวกับชุดเดรสสีชมพูอย่างประมาณนี้เนาะจะใส่ชุดกระโปรงสีชมพูหวานๆแบบไปเที่ยวทุ่งลาเวนเดอร์ <laughs> อย่างประมาณนี้เนาะจ้ะมันเป็นน้ำหอมที่หวานมากเลยเนาะแล้วก็มันไม่ได้หวานแบบไปเที่ยวทุ่งลาเวนเดอร์อย่างเดียวมันเป็นอะไรที่แบบเป็นอะไรที่น่าค้นหาอย่างประมาณนี้เนาะจ้ะสำหรับน้ำเนาะน้ำชอบมันมากเลยแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ใส่ทุกมื้อแล้วก็โปรดมากน้ำหอมขวดนี้ยี่ห้อแลนโคมเนาะจ้ะซื้อมันเดี๋ยวน้ำเอาขึ้นให้กันแล้วกันเนาะเพราะว่า อย่างที่น้ำบอกภาษาฝรั่งเศสน้ำ <laughs> เก่งมากเลยน้ำว่าได้ละสาวๆหลายๆคนก็ตรงนี้แหละขวดต่อไปก็เป็นอย่างที่น้ำถ้าน้ำว่าใส่ขวดแรกน้ำจะมาหยิบขวดนี้เนาะจ๊ะน้ำหอมขวดนี้ก็คือโจโจอามานี่เนาะจ๊ะโจโจอามานี่สีชมพูเนาะ รุ่น C เนาะจ๊ะ มันจะมีสีแดงด้วยน้ำรู้สึกว่ามันจะมีสีแดงมีคนบอกน้ำว่าไปลองสีแดงนะสีแดงน่ะเป็นที่ popular มากเลยคนจะใช้เยอะเพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่จะออกไปเซ็กซี่เซ็กซี่แบบเป็นผู้หญิงหนาคนหาอย่างประมาณนี้นะจ๊ะแต่น้ำไปฉีดแล้วน้ำรู้สึกว่ามัน บ่แม่นอ่ะมันบ่แม่นสไตล์น้ำเลยน้ำก็เลยเลือกสีชมพูเนาะจ๊ะสีชมพูก็เป็นออกจะแบบว่า หวานหวานบ่ถึงคุณหนูอ่ะหวานหวานแบบหอมๆออกกลิ่นวูดวูดหน่อยๆแล้วก็ดอกไม้นิดๆบ่ถึงกับเป็นดอกบ่แม่นดอกกุหลาบบ่แม่นดอกมะลิแน่นอนเป็นออกแบบ หอมอ่ะหอมมากยี่ห้อเนี่ย ฉีดนิดเดียวนะจ๊ะน้ำหอมอันเนี้ยฉีดนิดเดียวอยู่ได้ทั้งมื้อ หอมอีหลีแล้วเวลาฉีดใส่เสื้อโค้ทอย่างเงี้ยใส่เสื้อกันหนาวของเขาเนี่ยมันจะแบบว่าถ้าเขาเอาเสื้อไปแขวนไว้เอากลับมาใส่อีกอัน เขาก็ยังได้กลิ่นของมันอยู่นะจ๊ะอันนี้ก็รุ่นซีเนาะสีชมพู ถ้าใครอยากลองใส่ ก็ไปซื้อมาได้น้ำบ่ได้โฆษณาอะไรทั้งสิ้นอันนี้เป็นน้ำหอมที่น้ำใส่อยู่ซุมื้อนะจ๊ะแล้วก็ขวดที่3นี่ขวดนี้เนาะจ๊ะน้ำจะได้มาจากลอนดอนเนาะ น้ำได้มาตอนน้ำไปลอนดอนพากันไปเฮ็ดพาสปอร์ตกับลูกน้ำเนาะน้ำไปเดินในห้างแล้วที่นี่น้ำไปเจอเขาแล้วมันเป็นน้ำหอมที่แบบยี่ห้อเนี่ยมีมานานแล้วเป็นยี่ห้อเก่าแก่เนาะจ๊ะไปดมดูน้ำก็เลยมักมันจะออกแบบจะเป็นแค่น้ำแล้วก็น้ำหัวน้ำหอมเนาะจ๊ะบ่มีแอลกอฮอล์เนาะน้ำหอมทั่วไปเขาจะมีแอลกอฮอล์พอเวลาเขาฉีดเนี่ยแอลกอฮอล์มันจะระเหยแล้วมันจะได้กลิ่นน้ำหอมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะฉีดแล้วได้กลิ่นเลยแล้วก็ออกกลิ่นมะลิ กลิ่นมะลิแบบ ถ้าใส่ชุดไทยฉีดชุดเนี่ยยางมากกลางคืนนี่ <laughs> ต้องร้อนแน่นอนเลยบ่แมนบ่แมนแต่มันหอมหอมแบบหอมเป็นกลิ่นมะลิออกผู้หญิงผู้หญิงแบบหวานหวานไม่ใช่หวานแบบน่าเบื่อนะหวานแบบน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยเราจะตอนน้ำกลับเมืองไทยอ่ะน้ำเอาน้ำหอมขวดนี้ไปน้ำหน้าน้ำอ่ะแกจะบ่ค่อย อันนี้ปันไดกับน้ำหอมเนาะแล้วพอน้ำฉีดมันนั่นแกก็บอกว่าเออ น้ำหอมหอมดีนะน้ำหอมของเธอหอมดีนะบ่เคยโดนแกชมเรื่องน้ำหอมมาก่อนเลยเนาะน้ำก็แปลกใจเออสงสัยมันหอมจริงๆแล้วก็หอมแบบอ่อนๆสำหรับบ้านเฮาได้เนาะขวดเนี่ยน้ำมันก็อยู่ในราคาที่ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันเนาะขวดเนี่ย แต่กับมันหอมจริงๆแต่ว่ามันใส่โดนน้ำซื้อมาน้ำจำได้ว่าน้ำไป ลอนดอนปีที่แล้วอ่ะเออตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะยังเหลือเยอะมากเลยนั่นแหละน้ำฉีดประจำเลย นั่นแหละจ้ะอันนี้ก็เป็น top 3เนาะจ้ะของน้ำเนาะ ที่น้ำใส่บ่อยที่สุดคือ3ขวดนี้เนาะจ้ะแล้วก็ขวดนี้ปีที่แล้วนานมากเลยก็คือ Jimmy Choo เนาะ Jimmy Choo อันอหย่างเนาะ Jimmy Choo Illicit โอ้ <laughs> อย่างสักอย่างนี่แหละจ้ะพี่น้องภาษาฝรั่งเศสของน้ำนี่เกรดซีมากเลยน้ำก็เลยแบบบ่อยากจะโชว์อย่างประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็อ่านเอากันแล้วกันเนาะถ้าน้ำออกเสียงอะไรบ่ถูกน้ำก็ขออภัยนำด้วยจ้ะเพราะว่าน้ำเนาะอย่างที่บอก นั่นแหละอันนี้ก็คือ Jimmy Choo เนาะ Jimmy Choo อันนี้ก็จะออกหวานเหมือนกัน แต่ว่าออกหวานแบบออกหวานบ่ถึงกับหวานเหมือน3ขวดนี่นะจ๊ะมันจะออกหวานแบบผู้หญิงเซ็กซี่นิดๆหวานนิดๆมีอะไรน่าค้นหาแบบเธอเป็นใครเหรอเธอหวานหรือเธอเปรี้ยวหรือเธออะไรยังไงเนาะจ๊ะมันจะเป็นน้ำหอมที่แบบฉีดไปกินข้าวดินเนอร์อย่างเงี้ย ดีฉีดตอนใดก็ได้อันเนี้ยกลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีไป ดินเนอร์ยิ่งแต่ดีนะจ๊ะน้ำหอมขวดเนี่ยน้ำก็มักเหมือนกันถ้าว่ามันเบิดน้ำจะซื้ออีกบ่น้ำจะซื้อมาใส่อีกบ่ น้ำซื้อมาใส่อีกเนาะเพราะมันเป็นน้ำหอมที่ โอเคเลยทีเดียวนะจ๊ะ Jimmy Choo เนาะขวดต่อไปนะจ๊ะก็เป็นของ Chanel เนาะ ว่าเป็น Chanel Number 5เด้อจ้ะเดี๋ยวสิทดสอบภาษาฝรั่งเศสให้เบิ่งว่า จะดีขนาดใดนะจ๊ะ เขาเอิ้นว่า <laughs> กะเบรียลกะเบียเลยกะเบรียอย่างสักอย่างนี่แหละจ้ะ อุ้ยไม่ต้องอ่านกันแล้วกันเดี๋ยวนำมาซื้อขึ้นไหนกันแล้วกันเป็น Chanel นะจ๊ะ Chanel อันนี้ก็เป็น EDP เหมือนกันเนาะ Eau de Parfum ขวดนี่เป็นอย่างน้ำจังไปซื้อน้ำจะบ่ค่อยปานใดกับน้ำหอม Chanel เนาะสีชมพูอ่ะ เขาซื้อให้ของขวัญวันเกิดน้ำน้ำจะใส่อยู่สีชมพูน้ำบ่รู้ว่ามันซื้ออีหยังแต่มันจะหอมมากเลยอ่ะ นั่นแหละน้ำเคยใส่ Chanel อันนั้น แล้ว Chanel อันนี้ นำไปฉีดเบิ่งมันหอมดีอ่ะเพราะว่า Chanel ส่วนมากมันจะเฮ็ดออกกลิ่นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นสาว ไฮโซแบบน้ำอธิบายบ่ถูกแต่ว่าน้ำ กลิ่นเนี่ยโอเคเลยออกกลิ่นแบบแต่งตัวหรูๆเซ็กซี่น่าค้นหาถ้าจะเป็นแบบฉีดไปดินเนอร์อย่างเสียกะ นำว่ามันโอเคเลยแหละบ่ได้โฆษณานะจ๊ะก็คือมันเป็นน้ำหอมที่น้ำมีอยู่เนาะ แล้วก็ขวดต่อไปนี่ น้ำจะบ่ค่อยได้ใส่เลยนะจ๊ะมันน้ำมีมาตั้ง ปีกว่าแล้วมั้งเนี่ยขวดเนี่ยปีกว่า ก็คือบ่ได้ใส่เป็นอย่างน้ำจังบ่เอาถิ่มน้ำเก็บไว้น้ำมักขวดมันเนาะ ขวดมันแบบมันเหมือนระเบิดดีอ่ะพอเฮาเอาไปตั้งไว้มันเหมือนเฮาตกแต่งโต๊ะเครื่องแป้งไปในโต๊ะเนาะจ๊ะกะ Jimmy Choo เนาะ Jimmy Choo อันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็น EDT เลยจ้ะ Eau de Toilette เนาะขวดเนี่ยเป็น Eau de Toilette กะ ออกแบบกลิ่นไม่ไหม้ไม่ไหม้ บ่หวานนะจ๊ะบ่ออกดอกไม้บ่หวานกลิ่นไหม้กลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนแป้งอ่ะกลิ่นเหมือนไหม้คล้ายๆกับเฮาไปย่างในห้างคนอาหรับประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ เนาะหอมดีแล้วแต่อันนี้ แต่ว่าน้ำบ่ค่อยฉีดมันเลยแหละเป็น <laughs> ถ้าบ่มีน้ำหอมจริงๆอ่ะน้ำถึงจะฉีดแล้วก็ขวดต่อไปขวดสุดท้ายอันนี้ก็บ่ค่อยได้ใส่เหมือนกันจะตั้งคู่กันเนาะสองขวดเนี่ยจะตั้งคู่กันอยู่อันนี้ก็คือ กุชชี่นะจ๊ะ Gucci by Gucci เนาะมันออกกลิ่นคล้ายๆ Chanel Number 5น้ำบ่มัก Chanel Number 5เพราะว่าน้ำรู้สึกว่ามันกลิ่นเหมือนคนใหญ่กลิ่นของผู้ใหญ่เกินไปน้ำก็เลยบ่มักแล้วก็ กลิ่นเนี่ยคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันเกือบจะเป๊ะเลยทีเดียวนะจ๊ะไม่รู้อ่ะบางที่น้ำฉีดเข้าไปแล้วน้ำรู้สึกว่าน้ำปวดหัว ปวดหัวแบบเมาเมายังไงบ่รู้น้ำก็เลยบ่ใส่แต่ว่าน้ำเก็บไว้เพราะว่าขวดของเขาอ่ะมันเป็นสีทองเนาะฝามันเป็นสีทองแล้วก็มันมีตุ่งติ่งตุ่งติ่งน้ำมักดีแล้วก็เอาไปตั้งไว้ตรงโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะมันดูเหมือนกับเฮาตกแต่งโต๊ะเครื่องแป้งไปในตัวสองขวดสุดท้ายนี่จะแบบว่าอยู่นำกันแล้วก็บ่ค่อยจับน้ำบ่ค่อยจับมาใส่เลยทีเดียวนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นกรุน้ำหอมของน้ำนะจ๊ะที่มีอยู่ในตอนนี้เนาะถ้าไปช้อปปิ้งอีกได้น้ำอาจจะซื้อมาเพิ่มหรืออย่างสิเพราะว่ามีอีกอยู่ที่น้ำจับจองไว้เนาะจ้ะก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ขวดเนาะที่น้ำจองไว้เพราะว่าน้ำหอม 3 ขวดเนี่ยน้ำก็เคยใส่เป็นประจำเหมือนกันแล้วก็เป็นน้ำหอมที่น้ำโปรดมากยี่ห้อ Dior เนาะจ้ะมี J'adore มี Poison Pure Poison นะจ๊ะขวดสีออกม่วงๆแล้วก็มี Miss Dior 3 ขวดเนี่ยน้ำจะชอบมากแล้วก็น้ำจะซื้อวนไปเหมือนกันแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยน้ำจะใส่แลนโคมเนาะเป็นส่วนมากนั่นแหละจ้ะถ้าเรื่องน้ำหอมเนาะถ้าน้ำซื้อเยอะบางที่น้ำไม่ค่อยได้ใส่อย่างเงี้ยน้ำก็เอาให้เพื่อนให้คนนั้นคนนี้ไปอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีน้ำซื้อมาน้ำหอมอ่ะมันบ่เป็นถึกๆนะแต่บางทีเฮาซื้อมาเฮาบ่ได้ใส่เฮาก็เสียดายเฮาก็ให้คนที่อยากได้ไปเนาะถ้าน้ำได้กลับบ้านอีกรอบนึงเนาะน้ำได้กลับบ้านเมืองไทยเงี้ยถ้าใครอยากได้น้ำบ่ได้ฝากหิ้วให้ใครทั้งสิ้นเนาะน้ำอาจจะถือกลับบ้านไปน้ำสัก 2-3 ขวดเพื่อที่จะเอาไปเป็นของขวัญให้พี่ให้น้องคนที่เป็น FC ให้น้ำเนาะมันก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากน้ำกันแล้วกันแต่ว่าอาจจะเป็นนานแค่ใดยังไม่รู้เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่เราเดินทางบ่ได้เพราะว่าน้ำใส่น้ำก็อยากให้คนอื่นได้ใส่น้ำเหมือนกันเป็นอย่างที่แบบเนาะเป็นอย่างที่แบ่งปันกันกันแล้วกันเนาะจ๊ะโอเคกรุน้ำหอมของน้ำก็มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแน่เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าโชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ้าหวัดดีจ้า